อืม อือฮึ อ่าฮะ นานใช้ได้นะเนี่ย2 วันผ่านไป อ่าฮะ ยังไม่เสร็จอีก โอเค Nier Automata Normal ปล่อยให้พวก casual เล่นไป hard เล็งไม่ได้เดี๋ยวแค่เล็งมันสำคัญแค่ไหนเชียวฮ่อโดนตีทีเดียวตายแปลว่า monster ในเกมนี้ต้องไม่ตีเราเท่าไหร่แน่เลย <laughs> Casual friendly Let's go motherfucker หยอ
I can't move.
โอเค มันอาจจะตีบ่อยกว่าที่เราคิด โอ้ย
Damn.
โอ้จำ move set ได้แล้ว แบบเนี้ยสบาย เดี๋ยวก็ผ่าน ชิลองเล่น normal แบบคนทั่วไปก็ได้วะ ไหนลองดูสิ สแปมสี่เหลี่ยม อ่าฮะ สแปม สแปม โอ้โห อะไรเนี่ย ฟันมั่วได้เลย มอนยืนให้ฟันเลยนี่หว่า โอ้มอนแทบไม่ตีเลยซ้ำ ไหนลอง test damage สิ อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห เลือดแทบไม่ลด โอ้โห อือหือ เลิก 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 โอเค โหมดนี้ไม่ไหว ไม่ตื่นเต้น ไม่หนุก ไม่มัน สรุปแล้ว hard mode เป็นโหมดที่ถูกใจที่สุด เพราะงั้นเปิดเพลงได้ Go!
Better make sure he's actually dead next time. That was dangerous, man.
เดี๋ยว มันไม่ใช่ละ
ちゃんと死んだのを確認しないと危ないですよ。
เออ มันต้องแบบนี้
2B さんですね。僕は 9S です。あなたのサポートをするように指令を受けています。
了解。
この大きなノコギリが目標の超大型兵器ですか？
違う。単なる防衛装置みたい。
じゃあ目標を探す必要がありますね。僕は飛行ユニットがありますから、外から見て回ります。
わかった。私は内部を中心に調べてみる。
ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ผมฟังที่มันพูดไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้ามันออกแบบตัวละครมาแอนิเมะสักขนาดนี้จะให้พูดภาษาอังกฤษได้ไง แล้วมันมีซับไตเติล วู้นี่มัน Metal Slug นี่หว่า
Heavy machine gun.
<laughs> ฆ่าพวกมันให้หมดฆ่าพวกมันให้หมด
敵はこの工場を再利用して
ยิงให้หมดกวาด
機械生命体を増産しているようです。
全滅させないと無限に湧いて。
อะไรเนี่ย เล่นโบลิ่งกันเหรอ อ่ะเอาไป บอกตามตรงผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ดูเหมือนว่าทีวี 42 นิ้วมันจะใหญ่ไม่พอ Combo time
扉の解除。
不可能。本輸入の国が妨害電波を出した。
めんどくさい。
แม่เวลา combo พวกที่ไม่มีทางสู้นี่มันสนุกจริงๆ ก็ปืนล็อกแมน ฮะมีหลบ เยี่ยมเลื่อยอีกแล้ว
倒せばいい。
มา หลบจริง จะไปไหนเรา ไปฟันก่อน ว้าว บอสไฟ เฮ้ย นี่มันคริมสันไต้ฝุ่นนี่หว่า ตีด้วยแขนตัวเอง ตีด้วยแขนตัวเอง ได้ยัง ล้มล้มอ๋อยังไว้ยัง ตีอีก ตี โอ้เยี่ยมมีอีก3ตัว เบิ่ม โอเค Day 1